การไปร่วม กับ ชมรมฮักเขาใหญ่นะคะ ที่คุณครูบอกว่าเป็นกิจกรรมครั้งแรกของโลกเลย ที่ชมรมฮักเขาใหญ่ เปิดโอกาสให้นักเรียนผู้พิการทางสายตา โรงเรียนสอนคนตาบอดมกุฎคีรีวันเขาใหญ่จำนวน 16 คน คณะครู 8 คนไปร่วมเดินป่า เรียนรู้ศึกษาและสัมผัสธรรมชาติ
ครับ
ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เรื่องนี้เป็นมายังไงคะคุณครู
ก็เราก็ได้รับการ ติดต่อประสานงานนะครับมาจากพี่ปุ๊นะครับชมรมฮักเขาใหญ่ 904 ครับซึ่งท่านก็มาเยี่ยมเยือนมาเลี้ยงอาหารมาเยี่ยมนักเรียนบ่อยๆครับแล้วก็ท่านก็มีโครงการดีๆครับอยากให้นักเรียนได้ไปศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ครับไปสัมผัส ต้นไม้จริงที่อยู่ในป่าบรรยากาศไปฟังเสียงนกเสียงสัตว์อะไรประมาณนี้ครับอยากให้เด็กๆได้สัมผัสกับบรรยากาศที่อยู่ในป่าจริงๆครับก็เลยได้เกิดโครงการนี้ขึ้นมาครับ
ถามน้องน้ำดีกว่านะคะว่าตื่นเต้นไหมเตรียมตัวยังไงแล้วเท่าที่เคยได้ยินมาก่อนเท่าที่รู้จักมาก่อนเนี่ยเขาใหญ่เนี่ยมันเป็นยังไงคะเท่าที่เราเคยได้ยินมาก่อนหน้านี้
เท่าที่เคยได้ยินก็จะมี ต้นไม้ มี เอ่อ มีต้นไม้ มีนกแล้วก็มีสัตว์ค่ะ ตอนวันที่ ไปเขาใหญ่จริงๆ ก็ เราก็ไปถ่ายรูปอยู่ตรงหน้าป้ายอุทยานก่อน
ตื่นเต้นเหมือนตอนจะไปทะเลไหมคะลูกตื่นเต้นแบบนอนไม่หลับเหมือนตอนที่จะไปทะเลไหม <chuckles>
ไม่ค่ะ
อ้าวคราวนี้ไม่ตื่นเต้นเหมือนไปทะเลเหรอ <chuckles> ทำไมล่ะทำไมไม่ตื่นเต้นเหมือนไปทะเลล่ะ
หนูก็ไม่รู้ว่าทำไมแต่ว่าหนูหลับไปก่อนแล้ว
<laughs>
<laughs> ตื่นแต่เช้าไหมวันที่เราขึ้นไปเขาใหญ่
ก็ตื่นปกติค่ะตี 5
ตี 5นี่คือเช้ามากนะ <chuckles> ตื่นตี 5นี่ตื่นตี
คือเด็ก
5ที่โรงเรียนเป็นปกติใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าเด็กเขาจะตื่นช่วงประมาณตี 5:20ของทุกวันนะครับแล้วก็จะลงมาจากหอพักช่วง6:20เพื่อมาใส่บาตรตอนเช้าครับทุกวันก่อนรับประทานอาหารเช้าครับคือเด็กเขาจะตื่นเป็นประจำอยู่แล้วครับ
อ๋อเด็กๆเด็กๆที่โรงเรียนได้ใส่บาตรทุกเช้าเลยเหรอคะคุณครู
ใส่บาตรทุกเช้าครับก่อนอาหารเช้า 7 โมงเขาจะมีพระมารับบาตรที่โรงเรียนเราใส่บาตรทุกวันครับให้เด็กทำบุญทุกวันครับผม
สุดยอด โอ๊ยสาธุด้วยค่ะเป็นกิจกรรมที่ดีจังเลยนะคะเอาล่ะน้องน้ำพอเราขึ้นไปถึงเขาใหญ่แล้วได้สัมผัสกับอะไรบ้างได้ยินเสียงอะไรบ้าง
ได้ยินเสียงชะนีก่อนเลยค่ะอันดับแรก
<laughs>
หนูขึ้นไปแล้วหนูก็ได้ยินเสียงชะนี
รู้ได้ยังไงว่าเป็นเสียงชะนี
มีพี่ๆเขาอธิบายให้ฟังอยู่ค่ะ ว่าอันนี้คือเสียงชะนีนะ
<chuckles> ไปถึงได้ยินเสียงชะนี
นกเงือกค่ะ
อ๋อ อะไรอีกคะ
นก นกพรดกค่ะ
ฮั่นแน่ พี่ๆเขาจะคอยบรรยายให้เราฟังใช่ไหมคะว่าเสียงอะไรเป็นเสียงอะไรเออค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราได้สัมผัสไหมลูกได้สัมผัสไหม ได้ไป จับต้นไม้ได้ไปจับอะไรต่างๆบนเขาใหญ่ไหม
ได้ ได้สัมผัสต้นไม้ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ตอนที่หนูไปจับตอนแรก หนูไปจับดูทำไมต้นมันใหญ่จังเลย
<chuckles>
แต่ว่ามันก็ใหญ่
โอบเลยใช่ไหมคะใช้แขนโอบเลยไหม
อบไม่มิดค่ะยังไม่ถึงครึ่งต้นไม้เลยค่ะได้นิดเดียวเอง
โอ้ ค่ะ ซึ่งเป็นต้นใหญ่ที่สุดเท่าที่หนูเคยเจอใช่ไหม
เพราะว่าต้นไม้มันใหญ่มาก
หนูไม่เคยเจอต้นใหญ่อย่างงี้มาก่อนใช่ไหมคะ ที่โรงเรียนมีไหมต้นไม้ใหญ่ๆ
ไม่ค่ะ
<chuckles> โอบไม่รอบเลยโอ้โฮนี่แปลว่าขึ้นไปถึงป่าที่มีต้นไม้ใหญ่ๆเลยนะคะอะไรอีกบ้างที่น้องน้ำจำได้จากการไปเขาใหญ่ในครั้งนี้
อะไรนะ
ชอบอะไรบ้าง ชอบอะไรบ้างชอบตรงไหนบ้าง
ชอบ ชอบธรรมชาติที่เขาใหญ่ค่ะ
อืมมันดียังไงธรรมชาติที่เขาใหญ่
อากาศ อากาศดีค่ะ อากาศดี
อากาศดีอากาศดีนี่สัมผัสได้จากอะไรคะ หายใจโล่งเลยอย่างงี้ใช่ไหมสูดอากาศเต็มปอดเลยอย่างงั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันสบายค่ะ
เออมันสบายแล้วเย็นด้วยไหมอากาศ
สัมผัสได้จาก ก็ เย็นสบายค่ะแต่ว่าหนูสัมผัสจาก ลมที่มันพัดมากระทบค่ะ แล้วหนูก็เดินไปเจอเฟิร์นค่ะ เฟิร์น
ไปเจอเฟิร์นด้วย ลักษณะมันเป็นยังไงคะเฟิร์น
ก็จะเป็น ใบเล็กๆเรียวเรียวๆยาวๆค่ะมันจะเป็นเส้นๆแต่ว่ารูปร่างลักษณะมันคล้ายๆมันจะไม่เหมือนกันมันจะแตกต่างกัน
อืมค่ะ ค่ะเฟิร์นมีหลายชนิดใช่ไหมคะก็จะมีลักษณะแตกต่างกันไปพี่ๆเขาจะคอยบอกด้วยใช่ไหมคะว่าไปเจอกับอะไรเข้า
ได้ไปสัมผัสกับสถานที่จริงได้ยินเสียง ธรรมชาติค่ะก็เลย
อืม
อยากไป
เขาใหญ่เนี่ยเป็นมรดกโลกเลยนะมันดีไหมคำว่าการเป็นมรดกโลกเนี่ย คิดว่ามันสำคัญไหมการที่เป็นมรดกโลก
ดีไหมกัน
ดีไหมคะ
ดีค่ะ
ดีดีแล้วเราจะช่วยกันยังไงได้เราจะบอกคนอื่นช่วยกันอนุรักษ์ธรรมชาติที่เขาใหญ่เราจะช่วยกันยังไงได้บ้างคะ
ก็ไม่ตัดไม้ทำลายป่าแล้วก็ปลูกต้นไม้ทดแทนค่ะ